สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับ KruJane ในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวค่ะ จะเป็นยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องโจทย์ปัญหานักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าโจทย์ปัญหาประกอบด้วยอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ โจทย์ปัญหาจะประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง คือสิ่งที่โจทย์บอก สอง คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า วันแรกคนงานซ่อมถนนได้ สี่ กิโลเมตร เก้าร้อยห้าสิบ เมตร วันที่สอง ซ่อมถนนได้ สาม กิโลเมตร แปดสิบ เมตร รวมทั้งสองวันคนงานซ่อมถนนได้ระยะทางเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์นักเรียนช่วยบอกครูได้ไหมคะว่าโจทย์เขาถามอะไร ใช่แล้วค่ะ โจทย์เขาถามว่ารวมทั้งสองวัน คนงานซ่อมถนนได้ระยะทางเท่าไหร่ แล้วโจทย์บอกอะไรเรามาคะ อ่าโจทย์เราบอกโจทย์เขาบอกว่าวันแรกคนงานซ่อมถนนได้ สี่ กิโลเมตร เก้าร้อยห้าสิบ เมตร วันที่สองซ่อมถนนได้ สาม กิโลเมตร แปดสิบ เมตรนะคะ จากโจทย์ เราควรใช้วิธีการใดในการแก้โจทย์ปัญหาของเราคะ การบวก การลบ การคูณ หรือการหารดีคะ มีใครรู้บ้างเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแท่งบาร์โมเดลของเรานะคะ อันนี้คือแท่งบาร์โมเดลของเรา วันแรกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ อ่ะวันแรก สี่ กิโลเมตร เก้าร้อยห้าสิบ เมตร วันที่สอง สาม กิโลเมตร แปดสิบ เมตรนะคะ คือแท่งสีเหลืองนะคะ จากโจทย์ที่เขาถามว่ารวมทั้งสองวัน คนงานซ่อมถนนได้ระยะทางเท่าไหร่นะคะ รวมทั้งสองวัน คำว่ารวมก็คือการเอามา รวมกัน แล้วระยะทางมันมากขึ้น มันก็คือการบวกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้การบวกในการแก้โจทย์ปัญหาของเรานะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราใช้การบวกในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ต่อไปเราจะมาแสดงวิธีทำนะคะ การแสดงวิธีทำหน่วยข้อนี้มีหน่วยอะไรบ้าง อ่ามีหน่วยกิโลเมตรกับหน่วยเมตรใช่ไหมคะ เราจะเขียนไว้ด้านบนเลยก็คือกิโลเมตรกับเมตรนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เราจะเขียนสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาให้อย่างที่หนึ่งนะคะ นั่นคือวันแรกคนงานซ่อมถนนได้ สี่ กิโลเมตร เก้าร้อยห้าสิบ เมตร บรรทัดต่อมาเขียนสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาให้อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือวันที่สองซ่อมถนนได้ สาม กิโลเมตร แปดสิบ เมตรนะคะ บรรทัดต่อมาคือสิ่งเขียนสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะ สิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นคือรวมทั้งสองวันคนงานซ่อมถนนได้ ข้อนี้เป็นการบวกใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปว่าเป็นการบวกนะคะ อ่า การบวกเหมือนเดิมนะคะ ให้เรา นำหน่วยเดียวกันมาบวกกันนะคะ โดยเราจะบวกที่หน่วยเมตรก่อน หน่วยเมตรก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ บวก แปดสิบ นะคะ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งพันสามสิบ เมตรค่ะ ต่อไปเราจะทำการบวกที่หน่วยกิโลเมตร หน่วยกิโลเมตรก็คือ สี่ บวก สาม สี่ บวก สาม ได้เท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งสองวันคนงานซ่อมถนนได้ เจ็ด กิโลเมตร หนึ่งพันสามสิบ เมตรค่ะ หรือเราจะตอบได้อีกอย่างนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูที่เมตรนะคะ เมตรของเราเท่ากับ หนึ่งพันสามสิบ นะคะ จากความสัมพันธ์ที่ว่า หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ เราจะทำการแปลงให้เป็นหน่วยกิโลเมตรนะคะ อ่า โดย หนึ่งพันสามสิบ ก็คือ หนึ่ง กิโลเมตร กับอีก สามสิบ เมตรนะคะ เราจะเอาหน่วยกิโลเมตรไปรวมกับหน่วยกิโลเมตร จาก เจ็ด บวกอีก หนึ่ง เป็น แปด นะคะ หน่วยเมตรของเราก็จะเหลืออยู่ สามสิบ เมตรนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ รวมทั้งสองวันคนงานซ่อมถนนได้ระยะทาง แปด กิโลเมตร สามสิบ เมตร นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์มีอยู่ว่ากล้าสูง หนึ่ง เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร กล้องสูงมากกว่ากล้า ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร กล้อง สูงกี่เมตร กี่เซนติเมตรนะคะ อ่า ข้อนี้โจทย์เขาถามอะไรคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ โจทย์เขาถามว่ากล้องสูงกี่เมตร กี่เซนติเมตรนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกมาให้เรานั่นก็คือกล้าสูง หนึ่ง เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร กล้องสูงมากกว่ากล้า ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้วิธีการใดในการแก้โจทย์ปัญหาของเรานะคะ เราไปดูแท่งบาร์โมเดลของเรากันเลย อ่ะ กล้าสูง หนึ่ง เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ กล้องสูง จุดจุดจุด คือสิ่งที่เขาให้หาใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่ากล้องสูงมากกว่ากล้า ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นดูจากแท่งบาร์โมเดลของเรานะคะ อันนี้คือ กล้าสูงเท่านี้ กล้องสูงมากกว่า ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ถ้านักเรียนดูจากแท่งบาร์โมเดลของเราพอที่จะรู้ไหมคะว่า ข้อนี้เราควรใช้วิธีการใดในการหาคำตอบ เราอยากรู้ว่ากล้องสูงกี่เมตร นักเรียนสังเกตดูกล้อง กล้องต้องสูงมากกว่ากล้าใช่ไหมคะ เราจะใช้วิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้วิธีการบวกนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหาของเรา เรามาแสดงวิธีทำกันเลย อ่า วิธีทำข้อนี้นะคะ จะมีหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตรใช่ไหมคะ เราจะเขียนเมตรกับเซนติเมตรไว้ด้านบนนะคะ บรรทัดต่อมาเราเขียนสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาให้อย่างที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือกล้าสูง หนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร บรรทัดต่อมาเขียนสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาให้อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือกล้องสูงมากกว่ากล้า ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ บรรทัดต่อมาเขียนสิ่งที่โจทย์เขาถาม กล้องสูง ข้อนี้เป็นการบวกแล้วก็ใส่การบวกเข้าไปนะคะ อ่า กล้องสูงเท่าไหร่นั่นเอง แต่คำว่าเท่าไหร่หรือกี่เมตรกี่เซนติเมตรเราไม่ต้องเขียนลงไปนะคะ เราจะทำการบวกกันเลย โดยที่หน่วยเดียวกันบวกกันนะคะ เราเริ่มที่หน่วยเซนติเมตรก่อน หน่วยเซนติเมตรของเราก็คือ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบเจ็ด ได้ ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อไปจะทำการบวกที่หน่วยเมตรนะคะ หน่วยเมตร หนึ่ง เมตร บวกกับ ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีให้เราคิดว่าเป็นศูนย์นะคะ ก็คือ หนึ่ง บวก ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง นะคะ กล้องสูง หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรค่ะ เราได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาตอบเลย อ่า เราจะเขียนตอบว่ากล้องสูง หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าเชือกสีแดงยาว ยี่สิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร เชือกสีเหลืองยาว สามสิบแปด เมตร เชือกสีเหลืองยาวกว่าเชือกสีแดงเท่าไรนะคะ สิ่งที่โจทย์เขาถามคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์เขาถามคือเชือกสีแดง เชือกสีเหลืองยาวกว่าเชือกสีแดงเท่าไรนะคะ สิ่งที่โจทย์เขาบอกล่ะคะ อ่า สิ่งที่โจทย์เขาบอกก็คือเชือกสีแดงยาว ยี่สิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร เชือกสีเหลืองยาว สามสิบแปด เมตรนะคะ ข้อนี้เราควรจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบ เดี๋ยวเราไปดูแท่งบาร์โมเดลของเรานะคะ อ่า อันนี้คือแท่งบาร์โมเดลของเราก็จะเป็นเชือกสีแดงกับเชือกสีเหลืองนะคะ อ่า เชือกสีแดง ยี่สิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ อันนี้เขาจำลองรูปภาพออกมา อ่า เชือกสีเหลือง ยาว สามสิบแปด เมตร แล้วโจทย์เขาถามว่าเชือกสีเหลืองยาวกว่าเชือกสีแดงเท่าไหร่ ส่วนที่ยาวกว่าก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่าตรงเนี้ยยาวเท่าไหร่ เราควรใช้วิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราควรใช้วิธีการลบนั่นเองค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะใช้วิธีการลบในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ เราจะทำการแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ อ่า วิธีทำนะคะ ข้อนี้จะมีหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตรนะคะ เราจะเขียนหน่วยไว้ด้านบนเหมือนเดิม ก็คือหน่วยเมตรกับหน่วยเซนติเมตรนะคะ บรรทัดต่อมาเราเขียนสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาคะ นั่นก็คือเชือกสีเหลืองยาว สามสิบแปด เมตร ศูนย์ เซนติเมตรนะคะ บรรทัดต่อมาคือเชือกสีแดงยาว ยี่สิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร บรรทัดต่อมาเขียนสิ่งที่โจทย์เขาถามใช่ไหมคะ ก็คือเชือกสีเหลืองยาวกว่าเชือกสีแดง เป็นการลบเราก็ใส่เครื่องหมายลบลงไปด้วยนะคะ ทีนี้การลบเราได้เรียนไปแล้วว่าเราจะมีวิธีการลบความยาวเกี่ยวกับความยาวได้อย่างไร ก็คือนำหน่วยเดียวกันมาลบกันนะคะ อ่ะ หน่วยเซนติเมตรก็คือ ศูนย์ ลบ ห้าสิบ แล้ว ศูนย์ ลบ ห้าสิบ ได้ไหมคะ อ่ะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวตั้งของเราต้องมากกว่าตัวลบ เราถึงจะทำการลบได้ ถ้าลบไม่ได้เราจะต้องทำยังไง เราจะต้องไปขอกระจายมาจากหน่วยเมตรใช่ไหมคะ หน่วยเมตรจากเดิมมีอยู่ สามสิบแปด ขอกระจายมา หนึ่ง นะคะ ก็จะเหลืออยู่ สามสิบเจ็ด นะคะ สามสิบเจ็ด จากความสัมพันธ์ที่ว่า หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่า จาก หนึ่ง เมตรกระโดดมาเซนติเมตรก็เป็น หนึ่งร้อย รวมของเดิมที่มีอยู่ ศูนย์ ก็เป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ หรือจะได้ว่า สามสิบแปด เมตรนะคะ เท่ากับ สามสิบเจ็ด เมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ในเมื่อตัวตั้งของเรามากกว่าตัวลบแล้ว เราจะทำการลบได้เลยค่ะ โดยเซนติเมตรก็จะเป็น หนึ่งร้อย ลบ ห้าสิบ นะคะ หนึ่งร้อย ลบ ห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่า ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ ห้าสิบ นั่นเอง ต่อไปเราจะทำการลบที่หน่วยเมตรนะคะ หน่วยเมตรก็จะเหลือ สามสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบ สามสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ สิบเจ็ด นั่นเอง ดังนั้น เชือกสีเหลืองยาวกว่าเชือกสีแดง สิบเจ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่ สี่ กันเลยนะคะ อ่า นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อ่า โจทย์มีอยู่ว่าระยะทางจากบ้านไปโรงเรียน สี่ กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านไปร้านค้า ส มพันสี่ร้อยแปดสิบ เมตร ระยะทางใดสั้นกว่าและสั้นกว่าอยู่เท่าไรนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์เขาถามอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ โจทย์เขาถามระยะทางใดสั้นกว่าและสั้นกว่าอยู่เท่าไรนะคะ แล้วโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างคะ โจทย์เขาบอกว่าระยะทางจากบ้านไปโรงเรียน สี่ กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านไปร้านค้า สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ เราจะมาดูแท่งบาร์โมเดลของเราเพื่อใช้ประกอบในการหาคำตอบนะคะ อันนี้คือแท่งบาร์โมเดลของเรา ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียน สี่ กิโลเมตรนะคะ ระยะทางจากบ้านไปร้านค้า สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ โจทย์เขาถามว่าระยะทางใดสั้นกว่าและสั้นกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เอาคำถามแรก ระยะทางใดสั้นกว่า นักเรียนดูแท่งบาร์โมเดลของเรา ระหว่างแท่งสีเขียวกับแท่งสีม่วงนะคะ อันไหนสั้นกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือระยะทางจากบ้านไปร้านค้าจะสั้นกว่านะคะ เราได้คำตอบหนึ่งคำตอบแล้วนะคะ ก็คือระยะทางจากบ้านไปร้านค้าสั้นกว่านะคะ คำถามที่สอง สั้นกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็คือเราจะหาตรงนี้ว่า ตรงเนี้ยมันเท่าไหร่นะคะ มันสั้นกว่าเท่าไหร่ ก็คือเราจะหาความยาวตรงนี้ โดยเราจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะใช่แล้วค่ะ เราจะใช้การลบนะคะ ในการหาคำตอบ เดี๋ยวเราไปแสดงวิธีทำกันเลย อ่ะ แสดงวิธีทำ เราเขียนหน่วยไว้ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ โดยข้อนี้มีหน่วยเป็นกิโลเมตรกับเมตรนะคะ ต่อไปเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาให้นะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือระยะทางจากบ้านไปโรงเรียน สี่ กิโลเมตร ศูนย์ เมตรนะคะ ต่อไประยะทางจากบ้านไปร้านค้า สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เมตร แต่เราจะแปลงเป็นกิโลเมตรได้คือ สาม กิโลเมตร สี่ร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ สิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะ ก็คือระยะทางจากบ้านไปร้านค้าสั้นกว่า ก็คือเราได้คำตอบที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าจากบ้านไปร้านค้าสั้นกว่า ทีนี้เราจะมาหาว่าสั้นกว่าเท่าไหร่นะคะ อาจจะจะมาทำการลบเลย วิธีการลบเหมือนเดิมหน่วยเดียวกันลบกันนะคะ มาดูที่หน่วยเมตรนะคะ ศูนย์ลบสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งไม่สามารถลบได้ใช่ไหมคะ เราจึงไปขอกระจายมาจากกิโลเมตรนะคะ จากเดิมมีอยู่ สี่ กิโลเมตร ขอกระจายไป หนึ่ง กิโลเมตร เหลืออยู่ สาม กิโลเมตรนะคะ แล้ว หนึ่ง กิโลเมตร กระโดดมาฝั่งเมตร กลายเป็น หนึ่งพัน นะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน นั่นก็คือ สี่ กิโลเมตรเท่ากับ สาม กิโลเมตร หนึ่งพัน เมตร นั่นเองค่ะ ในเมื่อตัวตั้งของเรามากกว่าตัวลบแล้ว เราจะทำการลบได้เลยนะคะ โดยเมตรก็คือ หนึ่งพัน ลบ สี่ร้อยแปดสิบ นักเรียนสามารถไปทดในกระดาษทดได้เลยนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ได้คำตอบเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ ต่อไปในหน่วยของกิโลเมตรนะคะ ก็คือจะเหลืออยู่ สาม ลบ สาม ซึ่ง สาม ลบ สาม เหลือ ศูนย์ นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ อ่า ข้อนี้ตอบ ห้าร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ อ่า จากโจทย์นะคะ ข้อนี้ก็จะตอบได้ว่าระยะทางจากบ้านไปร้านค้าสั้นกว่า และสั้นกว่าอยู่ ห้าร้อยยี่สิบ เมตร นั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนะคะ อ่า โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ ว่าโจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาบอกอะไรมานะคะ แล้วเราก็จะมาวาดเป็นแท่งบาร์โมเดลเพื่อประกอบในการตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นั่นก็คือการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ค่ะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังมีข้อสงสัยหรือไม่มั่นใจ นักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังเพื่อเป็นการทบทวนได้นะคะ แล้วมาพบกับ KruJane ใหม่ในเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ